โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Ark Survival Mobile นี่เช่นเคยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใน part นี้นะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปจับเจ้ากวางนะเมกาโลเซรอสนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้ากวางตัวนี้ครับผมสามารถที่จะหาเจอได้แถบบริเวณหิมะแล้วก็ป่าเรดวูดนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาจับทางบริเวณหิมะให้ดูกันนั่นเองนะครับ โอเคนะ มันคือเป็นคลิปที่อัดต่อจากตอนนั้นแค่ลงไปนะฮะวันนี้ผมจะเดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะลงให้คุณผู้ชมดูกันสามคลิปเลยนะฮะต่อหนึ่งวัน อันนี้มีอะไรจะเป็นคลิป ARK เท่านั้นนะครับผมอันนี้โอ้โหอีกัวน่าตอนนี้สีสวยอะเวลก็เยอะด้วย แต่ว่าเรายังไม่ได้มาจับมันนะฮะเราจะหา เราจะทำการหาไอ้นี่นะครับผม เจ้ากวางของเรานะฮะ เดี๋ยว part หน้านี่เดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมไปจับแหลกสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะทางบริเวณภูเขาลูกนู้นนะฮะแต่ผมต้องขึ้นไปฆ่ากีก้าก่อนไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าถ้ามีผมอาจจะต้องฆ่ามันนะฮะเพื่อไม่ให้ มันมากัดผมระหว่างที่ผมขึ้นไปหามันนั่นเองตอนนี้ก็มีคาโน่อะไรอย่างนี้ด้วยนะทางบริเวณโซหิมะ มันกินพวกเบอร์รี่เป็นอาหารนะฮะมันกินผลไม้เป็นอาหารเอามันจะมาฆ่าผมช่างมันเถอะปล่อยมันไปครับผม เราไม่ต้องไปสนใจมันเราจะเอาตัวผู้นะ อันนี้ตัวเมียถ้าตัวผู้จะต้องมีเขา ไปไหนแล้ววะ ตอนนั้นที่ผมบินมาผมก็เห็นนะ ตอนนั้นที่ผมบินมาแถวๆนี้ผมเห็นมันตัวสองตัวผมเห็นตัวผู้อยู่สองตัว มันอยู่ไหนอะ พานี้จะเป็นแค่การจับมันเฉยๆโอ้ตัวนี้มีทีเล็กด้วย อืมเยี่ยมจริงๆนะฮะ ไม่ดิ part หน้าผมจะพามาจับสัตว์แถวนี้ยังดีกว่าอีก ไปไหนหมดเนี่ย มันอยู่แถวนี้แหละพวกกวางอะ แต่หาไม่เจอเลยนะจริงๆเจอเสือเขี้ยวดาบเดี๋ยว part หน้าค่อยมา part นี้เรายังไม่จับ แต่ผมว่าใช้เวลาการต่อเติมบ้านนี่ใช้เวลานิดหน่อยนะ กว่าจะต่อเติมบ้านได้เสร็จ โอ้ยตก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  ขอดูก่อนนะว่าเป็นยังไง รอบๆนี้มันต้องมีดิ เจอแต่เสือ เจอแต่เสือไม่มีอะไรให้จับเลยเหรอแถวๆนี้ เจอหมาป่าด้วย แล้วมันไปไหนวะ อยากรู้มันหายไปไหนหมด โอ้ยไม่เจออีกแล้วแหละพานี้ ว่านะเวลาตั้งใจจะหามันทีไรผมก็หามันไม่เจอทุกทีละ ผมทำให้ท่านผู้ชมต้องผิดหวังทุกทีเลย ทุกครั้งเลยอะที่ต้องทำให้ต้องผิดหวัง เพราะว่าหาจะหามันทีไรก็หามันไม่เจอ หายไปไหนหมดเนี่ย ศูนย์พันไปอีกแล้วมั้ย เหมือนไอ้แพ็คขี่ศูนย์พันไปไหนแล้วก็ไม่รู้มันเกาะอาร์ค สัตว์หลายประเภทในเกาะอาร์คศูนย์พันไปหลายตัวละไม่ใช่เพราะเราฆ่าหรอกนะมีผู้ล่ามากเกินไป เกาะนี้มีผู้ล่ามากกว่าผู้ถูกล่าหรือเปล่า อาจจะใช่ก็ได้นะครับอาจจะมีผู้ล่ามากกว่าผู้ถูกล่าพวกสัตว์กินพืชที่เราต้องการจับเลยหายไปหมดเราเลยส่วนใหญ่ที่ผมทำจับก็ส่วนใหญ่ก็จะจับแต่สัตว์กินเนื้อ เพราะสัตว์กินพืชหายาก จำนวนสัตว์ จำนวนสัตว์นักล่ามีเยอะนั่นไงเจอแล้ว จำนวนสัตว์นักล่ามีเยอะ ผู้ถูกล่ามีน้อยนี่ไงเจอแล้วนี่ไงเห็นเปล่าตัวนี้มีเขาผมจะต้องการตัวที่มีเขา เวลเท่าไหร่ผมก็ช่างมันเถอะครับเพราะไม่อยากจะบินหาอีกแล้ว ตัวนี้เลเวลสามสิบห้างั้นจัดเอาแล้วกันนะผม มา เจ้าตัวนี้มีความสามารถในการฟาร์มแท้นั่นเองนะ เล็งนะผมเล็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงเรียบร้อยทีเดียวหลับ เล็งหัวมันก็ต้องหลับเป็นธรรมดา เพราะกระสุนจะเซลล์จะเข้าสมองไง ทีนี้ก็จัดการเก็บเอาไอ้นี่นะผมเบอร์รี่คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะฮะ เพราะว่าอาจจะยังไม่มีอะไรทำไงสำหรับคลิปนี้ก็เลยกะว่าจะมาจับอันนี้นะ จริงๆน่าจะไปเปลี่ยนสร้างอีก map หนึ่งนะครับผม และอีก map หนึ่งน่าจะดีนะเพราะว่า map นี้มันไม่มีอะไรทำไงอันนี้เก็บไม่ได้อันนี้เก็บได้ เก็บพวกเบอร์รี่มาให้มันกินเยอะๆเลย เก็บตรงนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเก็บเบอร์รี่กันก่อนค่อยเอาอาหารให้มันโอเคค่าสลบลดไม่เร็ว แล้วเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะผมไปย้อนดูคลิปผมนะถ้าไม่เสียงเกมหายก็ไม่รู้อ่ะ ดูเพราะหูฟังอันใหม่ของผมนี่แหละ ดูเหมือนว่าอันเก่าของผมเนี่ยจะมีมือดีนะฮะ ที่ทำให้หูฟังขาด พังเลยทีเดียวไม่ใช่ไม่ใช่มือดีหรอกมันขาดไปเรื่อยๆตามกาลเวลาของมันคือใช้เวลา อันนั้นใช้มานานมากใช้ใช้ตั้งแต่แบบ ใช้ตั้งแต่ช่วงต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะใช้นานมาก ช่วงนั้นอ่ะ ใช้มานานมากเลยนะฮะก็เลยมันก็เลยเป็นแบบนั้นไง เก็บมาให้มันเยอะๆอ่ะนกเราก็ ให้นกเรามาอยู่ตรงนี้ คือเหมือนช่วงนี้ผมยังไม่ค่อยได้ใช้มันไง ก็เลยจัดให้ซะหน่อย ก็เลยจัดอาเจนให้ ซะหน่อยนะฮะ โอเค เอา save อีกแล้ว ยัดในนี้ ปุ๊บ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 อย่าเพิ่งฝืนอย่าเพิ่งฝืน โอเค ปั๊มเข้าไป ปั๊มเข้าไปเบอร์รี่ เราจะต้องใช้ยาคูณสิบในการช่วยการจับนะ เราต้องช่วยนะครับผมนะในการจับ นี่ แล้วก็ทิ้งอันนี้ไป ขยะทั้งนั้น ทิ้งไปให้หมดเลยครับ แล้วมันหิวช้าเหรอ งั้นเดี๋ยวผมจะเร่ง speed ระหว่างรอเลยดีกว่านะผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จับได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันสองที่ติดไงนะครับผม โอเคนะจบคลิปดีกว่าครับผม โอเคครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดู part ต่อไปไวๆก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย